ว่าด้วยวัตถุประสงค์6เรื่อง ปฏิจจสมุปบาททำให้อยู่เหนือความมีและความไม่มีของสิ่งทั้งปวง ชานุโสนิพราหมณ์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าและทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสิ่งทั้งปวงมีอยู่หรือหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์คำกล่าวที่ยืนยันลงไปด้วยทิฏฐิว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่ดังนี้ นี้เป็นส่วนสุดมิใช่ทางสายกลางที่หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็สิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่หรือ ดูก่อนพราหมณ์คำกล่าวที่ยืนยันลงไปด้วยทิฏฐิว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่ดังนี้ นี้เป็นส่วนสุดมิใช่ทางสายกลางที่สอง ดูก่อนพราหมณ์ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ละถึง เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ละถึง เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พราหมณ์นั้นกล่าวสรรเสริญพระธรรมโอวาทนั้นแล้วประกาศตนเป็นผู้รับนับถือพระพุทธศาสนาจนตลอดชีวิตดังนี้แล ไม่มีผู้นั้นหรือผู้อื่นในปฏิจจสมุปบาท ครั้งหนึ่งที่พระเชตวันพราหมณ์คนหนึ่งได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ แล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญผู้นั้นกระทำผู้นั้นเสวยผลดังนั้นหรือพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์คำกล่าวที่ยืนยันลงไปด้วยทิฏฐิว่าผู้นั้นกระทำผู้นั้นเสวยผลดังนี้ นี้เป็นส่วนสุดไม่ใช่สายกลางที่หนึ่ง ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญก็ผู้อื่นกระทำผู้อื่นเสวยผลหรือพระเจ้าค่ะ ดูก่อนพราหมณ์คำกล่าวที่ยืนยันลงไปด้วยทิฏฐิว่าผู้อื่นกระทำผู้อื่นเสวยผลดังนี้ นี้เป็นส่วนสุดไม่ใช่สายกลางที่สอง ดูก่อนพราหมณ์ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ละถึง เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ละถึง เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พราหมณ์นั้นกล่าวสรรเสริญพระธรรมโอวาทนั้นแล้วประกาศตนเป็นอุบาสกผู้รับนับถือพระพุทธศาสนาจนตลอดชีวิต ดังนี้แล กายนี้ไม่ใช่ของใครเป็นเพียงกระแสปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมเก่ากายนี้อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเป็นสิ่งที่ปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกรณีของกายนั้นอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า ด้วยอาการอย่างนี้เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ข้อนี้ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ละถึงเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ละถึงเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้แล ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมที่ทรงแสดงเพื่อไม่ให้รู้สึกว่ามีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เพื่อขจัดสัสสตทิฏฐิเป็นต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเป็นอย่างไรเล่าสี่อย่างคือ 1. กัพลีกราหารที่หยาบบ้างละเอียดบ้าง 2. ผัสสะ 3. มโนสัญญเจตนา 4. วิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย ภิกษุโมริยะภักขุณะได้ทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมกลืนกินซึ่งวิญญาณอาหารพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบว่า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมกลืนกินซึ่งวิญญาณอาหารพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรเล่าหนอดังนี้แล้วนั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป เมื่อภูตะความเป็นภพนั้นมีอยู่สลายตนะย่อมมีเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะการสัมผัสดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าค่ะ นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ผัสสะมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาความรู้สึกต่ออารมณ์ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมรู้สึกต่ออารมณ์พระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่า บุคคลย่อมรู้สึกต่ออารมณ์ดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมรู้สึกต่ออารมณ์ดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมรู้สึกต่ออารมณ์พระเจ้าข้าดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาพระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาความอยากดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมอยากพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมอยากดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมอยากดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมอยากพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาพระเจ้าข้าดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานความยึดมั่นดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่นดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่นดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานพระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภักขุนะเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งผัสสายตนะแดนเกิดแห่งสัมผัสทั้งหกนั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้แล หมายเหตุผู้รวบรวม สูตรนี้ทั้งสูตรแสดงว่าไม่มีบุคคลที่กลืนกินวิญญาณอาหาร ไม่มีบุคคลที่เป็นเจ้าของอายตนะ ไม่มีบุคคลที่กระทำผัสสะ ไม่มีบุคคลที่เสวยเวทนา ไม่มีบุคคลที่อยากด้วยตัณหา ไม่มีบุคคลที่ยึดมั่นถือมั่น มีแต่ธรรมชาติที่เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมอย่างหนึ่งหนึ่งเป็นปัจจัยสืบต่อแก่กันและกันเป็นสายไปเท่านั้น ปฏิจจสมุปบาทมีหลักว่าไม่มีตนเองไม่มีผู้อื่นที่ก่อสุขและทุกข์ ครั้งหนึ่งที่พระเชตวัน ติมภรุกขปริพาชกได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับแล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ สุขและทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลทำเองหรือพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นเลยติมภรุกขะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสุขและทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำให้หรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลยติมภรุกขะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสุขและทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยและบุคคลอื่นกระทำให้ด้วยหรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลยติมภรุกขะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสุขและทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำเองหรือใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้หรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลยติมภรุกขะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสุขและทุกข์ไม่มีหรือพระเจ้าข้า ดูก่อนติมภรุกขะ มิใช่สุขและทุกข์ไม่มีที่แท้สุขและทุกข์มีอยู่ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญถ้าอย่างนั้นพระโคดมผู้เจริญย่อมไม่รู้ไม่เห็นสุขและทุกข์กระมัง ดูก่อนติมภรุกขะ เราจะไม่รู้ไม่เห็นสุขและทุกข์ก็หาไม่ได้ เราแลย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งสุขและทุกข์ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระองค์เมื่อข้าพระองค์ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสุขและทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือพระเจ้าข้าดังนี้ ทรงตอบว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นเลยติมภรุกขะดังนี้ เมื่อข้าพระองค์ทูลถามว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสุขและทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำให้หรือพระเจ้าข้าดังนี้ ทรงตอบว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นเลยติมภรุกขะดังนี้ เมื่อข้าพระองค์ทูลถามว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสุขและทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยและบุคคลอื่นกระทำให้ด้วยหรือพระเจ้าข้าดังนี้ ทรงตอบว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นเลยติมภรุกขะดังนี้ เมื่อข้าพระองค์ทูลถามว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสุขและทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำเองหรือใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้หรือพระเจ้าข้าดังนี้ทรงตอบว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นเลยติมภรุกขะดังนี้ เมื่อข้าพระองค์ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสุขและทุกข์ไม่มีหรือพระเจ้าข้าดังนี้ ทรงตอบว่า ดูก่อนติมภรุกขะ มิใช่สุขและทุกข์ไม่มีที่แท้สุขและทุกข์มีอยู่ดังนี้ ครั้นข้าพระองค์ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญถ้าอย่างนั้นพระโคดมผู้เจริญย่อมไม่รู้ไม่เห็นสุขและทุกข์กระมังดังนี้ ก็ยังทรงตอบว่า ดูก่อนติมภรุกขะ เราจะไม่รู้ไม่เห็นสุขและทุกข์ก็หาไม่ได้ เราแลย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งสุขและทุกข์ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระโคดมผู้เจริญจงตรัสบอกซึ่งเรื่องราวแห่งสุขและทุกข์และจงทรงแสดงซึ่งเรื่องราวแห่งสุขและทุกข์แก่ข้าพระองค์เถิด ดูก่อนติมภรุกขะ เมื่อบุคคลมีความสำคัญมั่นหมายมาแต่ต้นว่า เวทนาก็สิ่งนั้นบุคคลผู้เสวยเวทนาก็สิ่งนั้นดังนี้ไปเสียแล้ว แม้อย่างนี้เราก็ยังไม่กล่าวว่าสุขและทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองดังนี้ ดูก่อนติมภรุกขะ เมื่อบุคคลถูกเวทนากระทบให้มีความสำคัญมั่นหมายว่า เวทนาก็สิ่งอื่นบุคคลผู้เสวยเวทนาก็สิ่งอื่นดังนี้ไปเสียแล้ว แม้อย่างนี้เราก็ยังไม่กล่าวว่าสุขและทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำให้ดังนี้ ดูก่อนติมภรุกขะ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ละถึง เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ละถึง เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ติมพรุกขปริพาชกนั้นกล่าวสรรเสริญพระธรรมโอวาทนั้นแล้วประกาศตนเป็นอุบาสกผู้รับนับถือพระพุทธศาสนาจนตลอดชีวิตดังนี้แล การรู้ปฏิจจสมุปบาทเป็นหลักการพยากรณ์อรหัตผล ภิกษุกลาระขัตติยะเข้าไปหาพระสารีบุตรได้เล่าเรื่องที่พระโมริยภคุณะผู้ลาสิกขาเวียนมาเป็นฆราวาสให้พระสารีบุตรฟัง พระสารีบุตรกล่าวว่าที่พระโมริยภคุณะลาสิกขาไปนั้นต้องเป็นเพราะไม่ได้ความมั่นใจในธรรมวินัยนี้เป็นแน่ เมื่อได้ฟังดังนั้นภิกษุกลาระขัตติยะจึงได้ย้อนถามถึงความรู้สึกส่วนตัวพระสารีบุตรเองว่าท่านได้ความมั่นใจในธรรมวินัยแล้วหรือ พระสารีบุตรได้ตอบว่า เราไม่มีกังขาในข้อนี้เลย ภิกษุกลาระขัตติยะได้ถามอีกว่า แล้วในการต่อไปข้างหน้าเล่า พระสารีบุตรตอบว่าเราไม่ลังเลสงสัยเลย ภิกษุกลาระขัตติยะจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทูลกล่าวหาพระสารีบุตรว่าพยากรณ์อรหัตผลว่าตนมีชาติสิ้นแล้วเป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้รับสั่งให้เรียกหาพระสารีบุตรมาแล้วตรัสถามว่า ดูก่อนสารีบุตรได้ยินว่าเธอพยากรณ์อรหัตผลว่า เราย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้จริงหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเนื้อความโดยบทและโดยพยัญชนะทั้งหลายเช่นนั้นข้าพระองค์ไม่ได้กล่าวแล้วพระเจ้าข้า ดูก่อนสารีบุตรกุลบุตรย่อมพยากรณ์อรหัตผลได้โดยปริยายแม้ต่างๆกัน เมื่อเป็นดังนั้นประชาชนทั้งหลายก็ย่อมเห็นการพยากรณ์โดยปริยายใดปริยายหนึ่งนั้น ว่าเป็นอรหัตผลที่กุลบุตรนั้นพยากรณ์แล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ข้าพระองค์ได้กราบทูลแล้วมิใช่หรือว่า เนื้อความมีอรรถะและพยัญชนะทั้งหลายเช่นนั้นข้าพระองค์ไม่ได้กล่าวแล้ว ดูก่อนสารีบุตรถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธออย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรท่านรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจึงพยากรณ์อรหัตผลว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ดูก่อนสารีบุตรเธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายชาติมีสิ่งใดเป็นเหตุเมื่อชาติสิ้นเพราะความสิ้นแห่งเหตุนั้น ข้าพเจ้ารู้ว่าชาติสิ้นแล้วดังนี้จึงรู้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตรถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรก็ชาติมีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดเล่าดังนี้ ดูก่อนสารีบุตรเธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายชาติมีภพเป็นเหตุให้เกิดมีภพเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีภพเป็นเครื่องกำเนิดมีภพเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตรถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรก็ภพเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดดังนี้ ดูก่อนสารีบุตรเธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายภพมีอุปาทานเป็นเหตุให้เกิดมีอุปาทานเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอุปาทานเป็นเครื่องกำเนิด มีอุปาทานเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตรถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรก็อุปาทานเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดดังนี้ ดูก่อนสารีบุตรเธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายอุปาทานมีตัณหาเป็นเหตุให้เกิดมีตัณหาเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีตัณหาเป็นเครื่องกำเนิดมีตัณหาเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตรถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรก็ตัณหาเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดดังนี้ ดูก่อนสารีบุตรเธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายตัณหามีเวทนาเป็นเหตุให้เกิดมีตัณหาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องกำเนิดมีตัณหาเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตรถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรก็เวทนาเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดดังนี้ ดูก่อนสารีบุตรเธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายเวทนามีผัสสะเป็นเหตุให้เกิดมีผัสสะเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีผัสสะเป็นเครื่องกำเนิดมีผัสสะเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตรถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรเมื่อท่านรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรนันทิกิเลสเป็นเหตุให้รู้สึกเพลินจึงจะไม่เข้าไปตั้งอยู่ในเวทนาทั้งหลายดังนี้ ดูก่อนสารีบุตรเธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายเวทนาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่สามอย่างคือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา ดูก่อนท่านทั้งหลายเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่า เวทนาทั้งสามอย่างนั้นเป็นของไม่เที่ยง สิ่งใดเป็นของไม่เที่ยงสิ่งนั้นล้วนเป็นทุกข์ดังนี้ เพราะรู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้นันทิจึงไม่เข้าไปตั้งอยู่ในเวทนาทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ถูกแล้วถูกแล้วสารีบุตรปริยายที่เธอกล่าวนี้ก็เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งเนื้อความนั้นแหละแต่โดยย่อว่า เวทนาใดๆก็ตามเวทนานั้นทั้งหมดย่อมถึงการประชุมลงในความทุกข์ดังนี้ ดูก่อนสารีบุตรถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรเพราะอาศัยวิโมกข์อย่างไหนท่านจึงพยากรณ์อรหัตผลว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วจิตที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วจิตอื่นที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ดูก่อนสารีบุตรเธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายเพราะอาศัยอัจฉตวิโมกข์เพราะความสิ้นไปแห่งอุปาทานทั้งปวงเราจึงเป็นผู้มีสติอยู่ในลักษณะที่อาสวะทั้งหลายจะไหลไปตามไม่ได้ อันหนึ่งเราย่อมไม่ดูหมิ่นซึ่งตนเองด้วยดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ถูกแล้วถูกแล้วสารีบุตรปริยายที่เธอกล่าวนี้ก็เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งเนื้อความนั้นแหละแต่โดยย่อว่า ข้าพเจ้าไม่ข้องใจในอาสวะทั้งหลายที่พระสมณะกล่าวแล้วและข้าพเจ้าไม่ลังเลสงสัยว่าอาสวะทั้งหลายเหล่านั้นข้าพเจ้าละแล้วหรือยังดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นตรัสอย่างนี้แล้วเสด็จลุกจากอาสนะเข้าสู่วิหารที่ประทับส่วนพระองค์ หมวดที่หนึ่งจบ